สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ADEverywhere กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาชำใบต้นกวักมรกตให้เพื่อนๆดูนะ นี่ต้นกวักมรกตที่บ้านเรา เราซื้อมาต้นเล็กกว่านี้นะ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้มันโตขึ้นมาเยอะแล้ว วิธีการชำก็ง่ายๆนะครับ เราก็จะหาใบที่มีลักษณะ แบบแก่ๆเข้มๆ นี่ยกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นใบนี้ เห็นไหม มันเป็นใบที่ขนาดใหญ่แล้วก็มีสีค่อนข้างเข้มแล้ว เราจะตัดใบนี้แหละ ตัดตรงนี้เลย แล้วก็จะเอาใบเนี้ยไปปักชำ ส่วนใบที่เป็นแบบเขียวๆใหม่ๆอย่างเงี้ยครับ ใบอ่อนๆอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เอาไปชำเนาะ เพราะว่ามันเพิ่งเกิด โอเค ส่วนผสมของเราที่เราจะเอาเตรียมดินเพื่อชำใบเนี่ยก็จะมีนี่ทราย อันนี้เป็นทรายนะครับ ส่วนอันนี้เป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำ นี่เราแช่ไว้แล้ว สัดส่วนก็หนึ่งต่อหนึ่งคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เดี๋ยววิธีการทำก็ไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาตัดใบกันก่อนนะ ก็ตัดไปเลยครับ เราก็ตัดเฉียงๆหน่อยก็ได้ นี่ตัดประมาณนี้ ตัดไป เดี๋ยววันนี้เราจะตัดสักสามใบ เอาใบใหญ่ๆแก่ๆ เอาใบใหญ่ๆเลยแล้วกัน เป็นใบล่าง สี่ใบเลยแล้วกัน โอเคครับ เราก็ตัดมาแล้วเนาะ นี่เป็นใบแบบนี้ สี่ใบที่เราตัด ที่จะมาลองชำให้เพื่อนๆดูนะครับ หลังจากที่เราตัดใบแล้ว ต้นเก่าเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมัน นี่ เอามา ผสมดินกันเลย ขั้นตอนนี้เราจะมาผสมดินเพื่อเตรียมชำใบนะครับ ก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ยคลุกกันไปเลย คลุก คลุกกับดินทราย นี่เรามีแขกรับเชิญด้วย เป็นหอยทาก โอเคครับ ก็คลุก อือหือ คลุกให้เข้ากันนะครับ โอเค ตอนนี้ ดินที่เราเตรียมไว้ก็เข้ากันดีแล้ว เราก็จะมา ใส่กระถางกัน ใส่ไปเลย ขั้นตอนนี้เราจะมาผสมดินเพื่อเตรียมชำใบนะครับ ก็เอาขุยมะพร้าวเนี่ยคลุกกันไปเลย คลุก คลุกกับดินทราย นี่เรามีแขกรับเชิญด้วย เป็นหอยทาก โอเคครับ ก็คลุก อือหือ คลุกให้เข้ากันนะครับ โอเค ตอนนี้ ดินที่เราเตรียมไว้ก็เข้ากันดีแล้ว เราก็จะมา ใส่กระถางกัน ใส่ไปเลย โอเคครับ เราก็ผสมดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะเอาดินใส่กระถางใบนี้เนาะ อ่ะ ใส่เลย โอเค ก็ไม่ต้องไปกดอะไรให้มันแน่นมากนะครับ เพราะว่า มันจะได้มีการระบายน้ำ นี่ ก็เจาะรู แล้วก็เอาใบมา ใบแบบนี้ครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ง่ายมากๆ อ่ะ ก็ ปุ๊บ อย่างนี้ โอเค เพียงเท่านี้เอง ก็ชำใบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำต้นที่เหลือกัน
ไปไหน ไปไหน
โอเค เมื่อกี้หาทากนะครับ ตอนแรกเกาะอยู่ข้างบนนี่ ไปตรงนี้แล้วอะ ไปเร็วเหมือนกันนะ เรานึกว่ามันตกลงไป โอเค ตอนนี้ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การชำใบ ของต้นกวักมรกตก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ คำแนะนำก็คือ เพื่อนๆ เอาไปวางในที่ที่แดดส่องถึงนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน ต้นมันก็จะออกแบบว่าลำต้นขึ้นมาอีกต้นหนึ่งแหละ ก็จะติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และข้อควรระวังก็คือ เพื่อนๆไม่ต้องแบบเอออยากรู้ว่ารากออกยัง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปล่อยมันเลย ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติเลย ก็เดี๋ยวมันก็จะออกตาม เวลาวันเวลาของมันเนาะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน เรามีตัวอย่างให้เพื่อนๆดู นี่ อันนี้เป็นต้นที่เราชำใบตั้งแต่มันมาแรกๆ ตั้งแต่ต้นแม่มาแรกๆเลยนะ นี่ ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเหมือนกัน เห็นไหม มันก็จะออกลำต้นใหม่แบบนี้ นี่ มันก็จะมีตัวเก็บอาหารอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ เราไม่ต้องไปใส่พวก ปุ๋ยหรืออะไรเลยนะ เพราะว่าต้นกวักมรกตเนี่ยโตค่อนข้างง่ายมากๆ เอามาวางกับเนี่ย กับยางอินเดียของเราก็ได้ที่เรา แช่รากไว้แล้วเราเอาลงกระถางก็มาวางกับแกงนี้ก็ได้นะ โอเค และสำหรับวันนี้ช่อง ADEverywhere ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ คราวหน้าจะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวมาดูกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ